สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูสวนยางพารากันค่ะ แปลกใจใช่ไหมคะว่าทำไมเรามาที่นี่ วันนี้นะคะเราจะพามาดูฟาร์มไก่ที่อยู่ในสวนยางพาราค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่กรีดยางนะคะ มีสวนยางพาราอยู่แล้ว หากว่าพอมีพื้นที่นะคะ ก็สามารถเลี้ยงไก่ไข่แบบนี้ได้เลยค่ะ และขั้นตอนสำคัญนะคะ การให้อาหารน้องไก่ค่ะ อย่าลืมเสริมด้วยวิตามินด้วยนะคะ วิตามินแพคโกมิกนะคะ เป็นวิตามินผงสีส้ม มีกลิ่นหอมนะคะ จะช่วยกระตุ้นการกินอาหารของน้องไก่ค่ะ วิตามินสามารถผสมได้ทั้งในน้ำและอาหารเลยนะคะ วิตามินนะคะจะช่วยให้น้องไก่แข็งแรงไม่ป่วยง่ายค่ะ และยังให้ไข่ที่ฟองโตด้วยนะคะ ให้ไข่สม่ำเสมอค่ะ ไข่ดกนะคะ เปลือกไข่แข็งแรง ไข่แดงสีสวยนะคะ พี่ๆค่ะ สำหรับฟาร์มนี้นะคะก็จะเป็นการเลี้ยงไก่แบบปล่อยค่ะ จะมีโรงเรือนนะคะสำหรับให้น้องไก่ได้หลบแดดหลบฝนนะคะ แล้วก็มีรางน้ำรางอาหารให้ แล้วก็มีรังไข่ให้ด้วยค่ะ และยังมีพื้นที่นะคะสำหรับวิ่งเล่นด้านนอกค่ะ